อันนี้อะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการของเรานะคะในการ รีวิวเคสต่างๆให้ดูนะคะ แต่วันนี้พิเศษสุดๆเลย วันนี้จะไม่ใช่การรีวิวเคสนะคะ แต่จะเป็นของพวกนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือพวงกุญแจนั่นเอง ค่ะ ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่ามีแบบอะไรบ้าง ความเป็นจริงแล้วก็คือโดยพื้นฐานเนี่ยเลือกจาก แบบต่างๆของเคสมือถือได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาโชว์กันเลย ก็เริ่มต้นกันที่แบบนี้ก่อนเลยนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย กล้องไม่ยอมโฟกัสโฟกัสแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงกุญแจ ใสนะคะแล้วไซส์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งฝ่ามือนะคะ แบบตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น background ใสนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยหัวท้ายเป็นสีทอง เป็น background สีทองเป็นพื้นนะคะ หัวท้าย แล้วก็มีตัวกากเพชรเป็นทรงสี่เหลี่ยมเปียกปูนนะคะ เป็นสีต่างๆ หลากหลายสีเลยเห็นกันไหมเอ่ย นะคะ แล้วก็มีดาว หลากหลายสี เราเรียกเป็น multi color นะคะ multi color glitter เป็นทรงเปียกปูน แล้วก็ multi color ดาว ตกแต่งปะปาย นะคะ ตัวนี้ก็ เราจะให้มาคู่กับ พู่กันไม่ใช่พู่กัน ผู้สีทอง นะคะ เพื่อให้มันเข้าเซตกัน ความเป็นจริงไอ้พวกนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีจับคู่เองได้ แต่ว่าสำหรับลูกค้าในเซตนี้เขาก็ให้เราจับคู่เอาเองนะคะ ให้มันเข้ากับ matching กับตัว background ของเขาของพวงกุญแจของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นงานที่เหมือนกันนะคะ background เหมือนกัน แต่ว่าฟอนต์ก็เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าสีของฟอนต์จะเป็นสีเงินกับสีทอง นะคะ ลูกค้าก็เลือกกันมาคนละสี สำหรับตัวอักษรนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้าก็จะสามารถเลือกเปลี่ยนส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวนี้ ก็ได้ ก็จะเป็นเช่น จะเปลี่ยนสีพู่ หรือว่าจะเปลี่ยนสีตัวอักษร หรือว่าตัว กากเพชร แล้วแต่เลย ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกาแล็กซี่นะคะ background เป็นกาแล็กซี่พื้นเป็นสีดำแล้วก็ตกแต่งพวก กากเพชรเป็นสีม่วงสีชมพูบานเย็นเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีดาว multicolor นะคะ ส่วนตัวอักษรแล้วก็เพชรเป็นสี กากเพชรสีเงินจับคู่กับ พู่สีแดงเลือดหมูนะคะอันนี้เราก็ไม่ได้ถอดปลอกให้ดูนะคะมันจะได้ พู่จะได้ไม่แตกเวลาที่เราส่งไปให้ลูกค้ามันจะได้ลูกค้าไปแกะเองมันจะได้เป็นพุ่มๆสวยงามนะคะไม่แตกแยกจากกัน โอเคตัวนี้ก็มีตัวอย่างให้อีกตัวหนึ่งให้ดูนะคะ ตัวนี้เลยงานแบบเดียวกัน นะคะพู่สีเดียวกัน ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆแบบเดิมแบบตะกี้แต่ว่ามีการตกแต่ง เพิ่มเติม นี่เลย ตัวนี้ นะคะ เรามาดูกันที่รายละเอียดนะคะ background ก็คล้ายๆกับอันเดิมแต่ว่าสีสันก็ เปรียบเทียบกันได้นะคะมันจะต่างกัน นะคะตัวนี้ก็เหมือนกันเป็น Galaxy Background ชมพูบานเย็นนะคะที่แล้วก็มี ตัวสีน้ำเงินสีฟ้าสีม่วงเหมือนกันแต่ว่า อาจจะเป็นรูปแบบที่เราทำให้มันดูต่างไปจากเดิมให้มันเป็นรูปแบบใหม่นะคะ เห็นกันไหมเอ่ยแล้วก็ที่แตกต่างก็จะมีตัวนี้ อาจจะกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะคะก็คือตัวสีน้ำเงินจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ตัวสีฟ้าด้วยนะคะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นกว่าอันเดิม กว่าตัวนี้นะคะเห็นกันไหมเอ่ย เปรียบเทียบกันอย่างนี้ก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะ สำหรับตัวนี้ตัวอักษรก็จะเป็นสีทองนะคะแล้วก็มีแมวกับหางแมวเหมือนขีดเส้นใต้ชื่อนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็จับคู่กับพู่สีทอง นะคะ โอเคไปกันที่รูปแบบถัดไปเลย ก็จะเป็นตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะคะ background ก็จะเป็นสีเงินม่วงนะคะ โอเค สีเงินม่วงนะคะ background สีเงินม่วงละเอียดแล้วก็ตกแต่งด้วยสีเงินโฮโลแกรม อันใหญ่นะคะ ส่วนตัวอักษรก็จะเป็นชมพูอมม่วงนะคะเป็น mirror จับคู่กับพู่ในสีเดียวกันชมพู อมม่วง เข้ากับตัวอักษรเลยโอเคนะคะก็จะ ให้ดู อีกตัวหนึ่ง รูปแบบที่เหมือนกัน สวยไหมเอ่ย โอเคนะคะก็ไปกันที่ตัวถัดไปเลยตัวนี้ background สีทองค่ะจับคู่กับพู่สีทอง ตัวอักษรสีเงินนะคะ เงิน mirror แล้วก็มีเพชรให้มาด้วย ต่อไป ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ background เป็นสีเงิน หัวท้ายจะเป็น background สีชมพูอ่อนนะคะ เห็นกันไหมคะว่ามันจะต่างกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการไล่จากสีชมพูไปเงินแล้วก็ชมพูนะคะแล้วก็ตกแต่งหัวท้ายตรงบริเวณชมพูเนี้ยก็จะตกแต่งด้วย กากเพชรไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็ก multicolor นะคะก็จะมีสีต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวอักษรจะเป็นสีทองเชื่อมกับหัวใจตรงปลายนะคะ แล้วก็มีพู่สีชมพู ให้ดูอีกตัวหนึ่ง สำหรับ ตรงด้านหลังนะคะเราก็จะให้เป็น สีที่มัน เข้ากับตัวด้านหน้านะคะ อาจจะไม่ได้โชว์ในอันก่อนๆแต่เดี๋ยวให้ดูได้นะคะเดี๋ยวเอาหยิบให้ดูนะคะย้อนหลัง สำหรับตัวนี้ก็ด้านหลังเป็นสีดำนะคะเป็นด้านหลังเป็นสีเงินกากเพชรนะคะ ตัวนี้ก็ที่โชว์ไปแล้วก็ข้างหลังเป็นสีทอง ที่จริงลูกค้าเลือกได้นะคะแต่ว่าความเป็นจริงเราก็พยายามจะจับให้มันเข้ากับด้านหน้าจะได้ สวยงามนะคะ อย่างตัวนี้ก็พื้นหลังอยู่แล้วเราก็ใช้สีดำนะคะ ตัวนี้ นะคะ แล้วก็อย่างตัวนี้ที่เมื่อกี้โชว์ไปก็สีม่วงเงินข้างหลังก็จะเป็นสีเงิน อย่างตัวนี้ ก็ต้องแน่นอนเป็นสีใสอยู่แล้วนะคะ โอเค ถัดไปก็ตัวนี้หวานแหววมากเลย ด้านหลังก็จะเป็นพื้นสีกากเพชรสีเงินนะคะ ด้านหน้าก็ไล่จากเงินละเอียดโฮโลแกรม ไล่ไปเรื่อยๆเป็นโทนสีชมพูนมนะคะ นมเย็นแล้วก็สีชมพูอ่อน ก็3โทนนะคะไล่กัน แล้วก็ตัวอักษรจะเป็นสีชมพูหวานเย็นนะคะแล้วก็มีดาวมีขอบดาวเชื่อมท้ายนะคะท้ายชื่อแล้วก็ คู่กับผู้สีชมพูอ่อนนะคะ หวานแหววกันเลยทีเดียว ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลย เงินโฮโลแกรม เล็กนะคะ ตรง background นะคะเงินโฮโลแกรม แล้วก็ทับด้วยเงินโฮโลแกรมอันใหญ่ นะคะเห็นกันนะคะ โอเคแล้วก็จะมีดาว multicolor ตกแต่งทับอีกทีนะคะตัวอักษรก็จะเป็นชมพู อมม่วง mirror นะคะ จับคู่กับ เหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นผู้ชมพูอมม่วง ด้านหลังก็เป็นสีเงินกากเพชรนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเงินตัวนี้เป็นเงินทึบนะคะเป็นเงินล้วนนะคะไม่เป็นโฮโลแกรมนะคะเงินเล็กข้างหลังเนี่ย มันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างนะคะสำหรับตัวนี้ก็ดูเก๋ๆอีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูกับอีกตัวหนึ่งตัวเมื่อกี้นะคะตัวเมื่อกี้ background จะเป็นเงิน โฮโลแกรม ละเอียดด้านหลังสุดนะคะแล้วก็ทับด้วยเงินโฮโลแกรมอันใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้ความต่างมันก็สังเกตกันได้ใช่ไหมคะดูออกใช่ไหมคะข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเงิน ที่ไม่ได้เป็นโฮโลแกรม เป็นแบบละเอียดอยู่ด้านหลังสุดนะคะส่วนทับด้วย โฮโลแกรมอันใหญ่ ที่มีจำนวนน้อยกว่าตัวนี้ นะคะก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งทับด้วยตัวอักษรสีขาว แล้วก็มีหัวใจตัวเล็กๆน่ารักอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ผู้ตัวนี้เก๋ๆไปเลยจะเป็น สีขาวมุกนะคะ ให้เข้ากับตัวอักษรนะคะ สวยงาม ต่อด้วยตัวนี้ สองตัวนี้ที่ทิ้งไว้เป็นสองตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นแบบของผู้ชายนะคะ ก็จะเป็น พื้นหลังสีดำนะคะ สีดำ พื้นหลังสีดำ แบบไม่มีกากเพชรใดๆเลยทั้งสิ้น แล้วก็มีตัวอักษรสีทอง Miller นะคะ มีมงกุฎด้วย แล้วก็พู่สีดำให้ดูแมนแมน นะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายแล้ว ก็จะเป็นตัวนี้นะคะของผู้ชายเหมือนกันนะคะ ตัว กากเพชรข้างหลังเราก็จะให้เป็น กากเพชรไม่โฮโลแกรมนะคะ แล้วก็แอบมีนิดนึงผสมไปนะคะ เป็นกากเพชรโฮโลแกรมแต่ว่าไม่เยอะนะคะ เพื่อให้มันดูแมน แล้วก็มีตัวอักษรเป็นสีเงิน Miller มีมงกุฎให้ด้วย แล้วก็พู่สีดำแมนๆ แต่ว่าตัวนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ จะมีการเคลือบหลัง แบบ เคลือบหลังเป็น เรซินผสมกับกากเพชรสีเงินละเอียดโฮโลแกรมนะคะ เล็กน้อย นะคะ โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับเซตนี้นะคะ จะเป็น เซตของ พวงกุญแจนะคะ ก็สั่งกันไปได้เลยนะคะ สามารถที่จะ ไลน์มาหรือว่าจะ DIY เองโดยเอารูปแบบเก๋ๆนี้ไปทำได้เลยนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ